เธอเก่งที่สุดในโลกเลยรู้ไหมเธอ
Let's go เธอมาขยับ ครับ in my soul.
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง Panumas Khamcha เลขที่ สามสิบ ชั้นม หนึ่งทับสามค่ะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายอัครวิน วงศาสา เลขที่ สิบเก้า ม หนึ่งทับสาม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสวภา วีระวัฒน์ไกรสอน ชั้นม หนึ่งทับสาม เลขที่ สามสิบเก้าค่ะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายสาชัย เดชแม่จันทร์ อยู่ชั้น ม หนึ่งทับสาม เลขที่ สิบสี่ ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมณีรัตน์ ฉิมยง เลขที่ สามสิบเอ็ด ชั้นม หนึ่งทับสาม
สวัสดีครับ ผมอองเพียวอูเลขที่ สิบแปด อยู่ม หนึ่งทับสามครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายมิทองบัญชา เลขที่ สิบเอ็ด ชั้นม หนึ่งทับสามครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกุมภาอยู่ชั้นม หนึ่งทับสาม เลขที่ ยี่สิบสอง ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงนิชดาจันทาเลขที่ ยี่สิบเจ็ด อยู่ชั้นม หนึ่งทับสาม ค่ะ
เธอเก่งแบบที่ไม่เหมือนใคร จำไว้ ทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไป
เอาเสื้อออกก่อน
สมุทรสุดลึกล้นคนนา สายดิ่งทิ้งทอดมาอย่างไร เขาสู่ลา มากำหนด จิตมนุษย์นิสัยอยากแท้ อยากถึง การบัวบอกลึกตื้นชลทาน มารยาสอบสันดานชาติเชื้อ ชนฉลาดเพราะคำขานควรทราบ ยอมยากเหี่ยวแห้งเหลือบอกร้ายแสงดิน โคควายไว้ชีพได้เขานั้น เป็นสิ่งเป็นอันยามอยู่สาย คนเด็กกับสุสาย คานลาย เป็นชื่อเป็นเสียงได้ แต่ร้ายกับลี เพื่อกินสิ่งทรัพย์แล้วแน่นี้ หาง่ายหลายหมื่นมีมาได้ เพื่อตายถ่ายแท้ ชี วา หายากฝักผีไข่ ยากแท้จะหา
สบายใจได้เลย เธอเก่งกว่าเธอคนเมื่อวานใช่ไหม คำพูดไม่ว่าจะของใคร แล้วไง เธอเก่งที่สุดในโลกอยู่แล้วอย่างน้อยก็สำหรับฉัน